สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีรีวิวนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวร้าน Bunny Cafe นะครับ อยู่ในซอยราม สี่สิบเอ็ด ร้าน Bunny Cafe Coffee and Restaurant ที่นี่กาแฟสด เอสเปรสโซ่ มอคค่า อเมริกาโน่ ลาเต้ คาปูชิโน่ แล้วก็ขายกะหรี่พับพายด้วยนะครับกะหรี่พับก็มีไก่ สับปะรด เผือก ถั่วเหลือง ข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ยี่สิบห้าบาท เลือกเครื่องเองได้ หนึ่งถึงสาม อย่างต่อจาน หมู ไก่ ไส้กรอก แฮม ปูอัด หมูยอ หอมใหญ่ ต้นหอม พริก ผัดกะเพราก็มีนะครับ รุ่นพี่กระเพราถาด ห้าสิบบาท กระเพรารุ่นน้อง ยี่สิบห้าบาทนะครับ บราวซูก้า ตักเพิ่ม สิบบาทนะครับ สั่งอาหารด้านในนะครับ เปิดให้บริการจันทร์ถึงเสาร์นะครับ เวลา แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับร้านบันนี่ร้านกระต่ายนะครับ ตอนนี้ดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ มีเก้าอี้นั่งสบายเลยนะครับ แอร์เย็นนะครับ โอ้บรรยากาศสวยงามมากนะครับ เมนูภายในร้านนะครับ กาแฟเอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่ ลาเต้ มอคค่า อเมริกาโน่ อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว ส้ม อเมริกาโน่มะพร้าว พวกชาก็มีนะครับ ชาเขียวนมสด ชาไทย ชานมเย็น ชามะนาว ชานมไต้หวัน ชามะลิ โกโก้ มัทฉะลาเต้ โอริโอนมสด น้ำผลไม้ปั่นก็มีนะครับ สตรอเบอรี่ กีวี มะม่วง กล้วย มิกซ์เบอร์รี่ แตงโม สับปะรด ผลไม้โยเกิร์ต สวัสดีครับแม่ค้าครับ
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
คาปูชิโน่เย็น
คาปูชิโน่เย็นนะคะ
แก้วเล็กนะครับ
โอเคค่ะ
กาแฟบดสดๆเลยนะครับ ตอนนี้กำลังกรองกาแฟนะครับ กาแฟใช้พันธุ์อะไรครับ
อ่าเอสเปรสโซ่ค่ะ
เป็นอาราบิก้าใช่ไหมครับอาราบิก้านะครับ
เป็นอาอาราบิก้าใช่ใช่
อาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์
คาปูชิโน่สักครู่นะคะ
ช่วงนี้ร้านขายดีไหมครับ
อ่ายุ่งทั้งวันเลยค่ะ
โอ้
<laughs> ไม่มีเวลาเลย เพราะว่ามีพวกแอปออเดอร์ไลน์แมนอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ลูกค้าหน้าร้านค่ะ
แสดงว่าขายดีมากเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ปั๊มฟองนะครับ
มันช่วงเช้าคนไปทำงานแต่ช่วงเย็น
ช่วงเย็นๆใช่ไหมครับ
ใช่เด็กเลิกเรียนครูเลิกเรียนโรงเรียนเลิก
นอกจากขายเครื่องดื่มแล้วขายอาหารด้วยใช่ไหมครับ
มีอาหารด้วยค่ะแล้วก็มีขนมค่ะคอฟเฟิลค่ะ
มีวัฟเฟิลกับกะหรี่ปั๊บใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แก้วเท่าไหร่ครับ
อ่าสี่สิบบาทค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทรัฟเฟิลก็จะเป็นทำสดๆเลยนะคะ
วัฟเฟิลชิ้นละสิบบาท ยี่สิบบาทก็มีนะครับ original นูเทลล่ากล้วยหอม นูเทลล่า fruity นูเทลล่าสตรอเบอรี่ นูเทลล่าอัลมอนด์ โอ้มีหลายเมนูเลยนะครับ คอฟเฟอร์ อ่าร้านเริ่มเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
แปดโมงเช้าอ่าประกอบการเสร็จค่ะถึงสองทุ่ม แต่ว่ารอบเช้าจะมีขนมอะค่ะก่อนเวลาก็คือจะเป็นเอ่อกะหรี่ปั๊บอะค่ะรองรับลูกค้าที่ที่ที่ไม่ได้อยู่ในเวลาค่ะเพราะว่าตอนเช้าเอ่อลูกค้าทานกาแฟกันเยอะ <laughs> ก็เลยจะกะหรี่ปั๊บออกไปก่อน พอแปดโมงปุ๊บก็จะมีพวกอาหารมีน้ำทีนี้ก็มีครบทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ นี่คือบรรยากาศภายในร้านนะครับ ร้านตกแต่งได้สวยนะครับ Bunny Cafe มีกระต่ายเต็มร้านเลยนะครับ บรรยากาศน่านั่งเย็นสบายนะครับ กาแฟเราได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะขอบคุณลูกค้านะคะแล้วก็เอ่อยินดีต้อนรับนะคะ Bunny Cafe นะคะรามคำแหงสี่สิบเอ็ดนะคะยังไงก็เชิญมานะคะหรือว่าจะ search ดูในข้อมูลก็ได้นะคะเพื่อที่จะมาร้านหรือว่าจะสั่งใน Grab ไลน์ แมน อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ โอเคนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ทำรายการนะครับ
ค่ะ
ขายดีๆลงไงนะครับ
อ๋อขอบพระคุณค่ะ
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามสถานีรีวิวด้วยนะครับ